โอเคนะครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมใน Game Nani กันเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะ วันนี้เนี่ยเราจะมาลง Infinite ในเกม All Star Tower Defense กันนั่นเองนะครับผมนะใน map ด้วยกันเออใช่ ก็วันนี้เนี่ยเรามีคอนเทนต์ง่ายๆนะครับผมก็คือคอนเทนต์นี้ก็คือจะเอาตัวละครจากอนิเมะ ต่างๆหนึ่งชุดเนี่ยก็สัก สี่ห้า ตัวแล้วกันเดี๋ยวผมเอามาสี่ตัวในอนิเมะเรื่องเดียวกันนะครับผมก็คือมีลูฟี่ มีมีฮอกแล้วก็แฟรงกี้กับเอ่อหนวดดำนะครับผมและอีกสองตัวก็คือเป็นตัวเงินกับตัว buff นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ เอ็น โอ เอ็น เนี่ยครับเขาจะมีตัวละครด้วยนะครับเป็นเรื่องของ Naruto นะครับผมนะมีตัวอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับผมนะมีเอ่ออีบิโตะใช่ไหมอีบิโตะใช่ปะวันนั้นอะไรอ่ะพี่ซาสึเกะป่าวะ มันชื่ออะไรอ่ะบอกเอเรน เอเรนต้องบอกแล้วอ่ะ
<laughs>
<laughs> พี่พี่ไม่เคยดู Naruto อ่ะ <laughs> มันชื่ออะไรเนี่ยตัวที่สองอ่ะตัวที่สามทีบอกพี่จำได้
โอ้ผมก็ลืมอ่ะ
โอเคตัวนี้แล้วกันนะใครใครรู้ชื่อก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วก็เอ่อมาดาระนะครับผมนะมาดาระเอ่อจากกล่องของขวัญอีกหนึ่งตัวแล้วก็ Naruto หกดาวนะครับนะก็คือมาดาระหกดาวสองตัวนะครับผมนะ แล้วก็ตัวเงินกับตัวเอ่อเงินอีกตัวครับผมเอ็นก็จะไม่ buff นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า Naruto กับ ONEPIECE เนี่ยใครจะทำ damage ได้เยอะกว่ากันนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมนะโอเคไปลงดันกันเลยนะครับดันที่เราต้องการลงก็คือดันเอ่อดันนี้ดิ part คู่ครับผม part คู่เลยครับผมนะเป็นดัน part คู่ไอเด็กเปรตที่เข้าไปเอ็นโอเคนะครับเราที่เราอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาแข่งกันว่าใครทำบ้านแตกหรือว่าใครที่เอ่อทำ damage เยอะกว่ากันก็จะชนะไปนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวฝั่งฝั่งเอก็จะอยู่ฝั่งนู้นแล้วผมอยู่ฝั่งนี้นะฮะทุกคนก็เดี๋ยว ผมจะซื้อตัวเงินเป็นตัวแรกแล้วกันนะ ผมเอาตัวเงินมาสองตัวนะเพราะว่ามันจะได้เท่าเทียมกันไม่งั้นผมจะ buff นะทุกคนผมจะ buff แล้วผมจะโกงกว่าไงเพราะมันมี buff ไงผมก็เลยเออเอาตัว buff ออกว่าเราแข่งกันเฮฮาไม่ไม่ได้ซีเรียสจะเอา damage อะไรมากนะทุกคน เออ เรามาดูนะว่าทางฝั่งของเขาเนี่ยจะวางตัวอะไรไปนะ เจก็วางมาดารา มาดาราเลยนี่หกดาวเลยนี่นี่ต้อง
ผมไม่มีตัวตีแอร์เลยพี่
แย่ละโอ้จบแล้วเอ็นเวนต้องให้ไปช่วยมันเนี่ย
ตัวตัวอะไรตีแอร์บ้างเนี่ย
มันต้อง up ให้เต็มอ่ะมาดาร่าต้อง up ให้เต็มเว้ยมาดาร่า up เต็มมันจะตีเอ
พี่วางไว้ด้านหลังตรงนี้ได้ไหมตรงตรงตรงนี้เลยอะ
ได้ได้ได้อ่าวางช่วยวางช่วยถือว่าพี่ได้ damage ไงเออมันก็ต้องนั้นไปโอเคเราจะช่วยเอ็นเวนนะเพราะเอ็นเขา ไม่ได้ up ถึงตัวเอเลยเดี๋ยวรอก่อนนะเราจะช่วยเขานะแต่เขาเราก็จะได้ damage ได้ไงมันจะโคตรได้เปรียบเลย เอฟเฟกก่อน
อิทาจิ อิทาจิก็เออมันตีบินได้ตีตีบินได้
ตอนนี้ตีบินได้แล้วเหรอ
ใช่อิทาจิ
โอเคงั้นพี่เอาอันนี้ออกเลยใช่ไหม ล้านห้าไอเวนเพแล้วเนี่ย <laughs> ดูดิ
ก็ผมต้องใช้เยอะไง ดูดิ
โอ้น่าสงสารกันจริงๆนะแบบเออหืออาหารเลยทีเดียว โอ้ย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 ดูฝั่งของเอเวนนั่นจะไม่ไหวนะ
เริ่มไม่ไหวแล้ว
เฮียนารูโตะจัดการมันอิตาจิอิตาจิจัดการมันอิตาจิอิตาจิอิตาจิใช้ไฟแห่งนิรันดร์จัดการมัน เลือดเหลืออีกหนึ่งล้านเลือดอีกนิดเดียวโอ้จะไหวไหมครับเนี่ยพี่ชาย จะไหวไหมนารูโตะเราจะไหวไหมนารูโตะเรา ต้องช่วยเหรอ
เฮ้ย เกือบอะ
เฮ้ยเกือบว่ะโอเคเฮ้ยเอวินจะโอ้ยยังไม่ไหวว่ะ เพราะว่าวินาทีสุดท้ายของเอวินนะ โอ้ โอ้ยังไงยังไงยังไงเฮ้ย ยังไงยังไงคนนี้
ตัวนี้
ตัวนี้จะไม่โป๊กบงโอ แรงมา เอวินได้ป้ายแพ้ครับผมนะเป็นทางฝั่งของ ONEPIECE ชัยชนะนะครับผมนะก็ มันมีตัว slow อ่ะคือมีตัว slow แล้วตัวมีคอกแม่งโคตรแรงเลยไอ้เหี้ยทางฝั่งนี้แม่งโคตรแรงเลยอ่ะมันแรงเกินครับผมนะก็ เรื่องวันพีซก็ชนะไปนะครับผมนะก็โอเคไว้เจอกัน อี พี ต่อไปว่าจะเป็นตัวอะไรกันอีกนะครับไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย
ありったけの夢をかき集め。